ดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี รถแห่ลำเพิ่นเตยเสด็จ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงครับคือเก่าเช่นเคยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้วรถบัสมาแล้ว นี่ รถบัสทีมงานมาแล้วครับ โอ้ยลมแห้ง เดี๋ยวพี่น้องขอเรียกเล็กน้อย เออได้มุมนี้ละเอามุมนี้ดีกว่า มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาเดินทางปลอดภัยทุกผู้ทุกคนมาแล้วครับมาแล้ว นี่มาแล้วครับมาแล้วครับแก้ว โอ้ลูกๆก็กำลังพักผ่อนพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนพี่น้องทีมงานเฮาสาวน้อยเพชรแพงครับรถแม่ลำไยมาแล้วครับลำไยตัว แป๊กๆจังบาทได้ไหม มาแล้วครับมาแล้วนี่ สุดยอดเอาพี่น้องให้พี่น้องได้เห็นพร้อมกันครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งไปพร้อมๆกันสดๆเลยครับอยู่ปากทางเลยมาดักขา ว่ามีผู้ใดมาแน่แล้ว นี่เครื่องปั้นกันมาแล้วพี่น้อง สุดยอดครับสุดยอด ทีมงานเขากำลังทยอยเข้ามาพี่น้อง กันไว้กินข้าวเที่ยงกันอย่างน้อยยังไม่รู้เลยครับว่าเพิ่นได้กินข้าวเที่ยงได้กินยังไป เอา ถอยถอยยังน้อย อู้พี่น้อง กำลังทยอยมาแล้วครับ เลี้ยวเวียดป่ะนะ เอา เพื่อไปฆ่าตัวรูจังเออถอย อ่าโอเคมาแล้ว อ๋อมีชาวบ้านร้องเรียนว่าเสียงดังครับ อืม โอเคบ่เป็นหยังพี่น้องมาฮอดนี่ก็ได้เล่นนึงเอาละอ่าน่าไปทางพุ่นแล้วเขาทางพุ่นแล้วครับ ไปแล้วรถโสมโมทีนั่นทีมงานเวทีมาแล้วครับพี่น้องมาแล้วมาแล้วรถเครื่องเสียงมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วแก้วสุดยอด ทีมงาน รถเครื่องเสียงรถตู้ลำโพงมาแล้วครับ นี่มาแล้วมาแล้ว ทยอยกันเข้ามาพี่น้องทยอยกันเข้ามาแล้ว รถลำโพงอีกคันหนึ่งมาแล้วครับ นี่มาแล้วมาแล้ว เวลาเล่นยังไม่แน่ใจครับเพราะว่าเราต้องมาลุ้นการตั้งเวทีก่อนครับ อะไรบ้าแบง ไปยัง โอเค ไปพี่น้องเข้าขอไปเบิ้ง รถทีมงานเข้ามากันน่าจะเกือบครบแล้วครับ เกินครึ่งแล้ว อ๋อ เข้าไปดูด้านในกัน <laughs> มาเด้อพันคนนี่ไปตั้งเวทีซอยกันพี่น้อง มาซอยกัน เพราะอย่างทีมงานเขาเข้มแข็งอยู่เลยพี่น้องรวดเร็วทันใจเพราะว่าก็น่าจะเริ่มลงล็อกแน่ยังน้อยอยู่ เพราะว่าผ่านการตั้งมาแล้วสองเวทีสองสองงานละ สองงานเคิงซะไป มาลุ้นกันว่าคืนนี้ ทีมงานเฮา สิได้ทำการแสดงกี่โมงครับพี่น้อง มาลุ้นกันมาลุ้นกันครับนี่รถพ่อค้าแม่ขายก็เต็มอยู่นี่เป็นมาถ่า มาถ่าลงของครับ นี่พี่น้อง
สู้
<laughs> จัดไปครับ
ๆจัดเลยคือดิจัดเลย บนกรุ๊ปเลยนะ
<laughs> อืม พ่อค้าแม่ขายครับ จากเหตุงานชิวๆมันก็บ่ชิวแล้วพี่น้องบัดนี้มันก็ต้องเร่งมือแล้วครับ ทีมงานรถทีมงานเฮามาจอดเรียบร้อยแล้วครับ ทีมงานของเฮาก็กำลังเร่งมือครับพี่น้อง เฮ็ดงานหนักกว่าเก่าหลายเท่า
ตลาดนิจาสี่สิบกิโล จากจากที่แรกหกสิบโล เพิ่มมาสี่สิบกิโล อาจารย์โอไหวเปล่า
โอ้ยขาขุดนี่ ป้าหากินเด้ อยู่นี่ไม่ สิบกว่าปี ก็ต้องห่วงตลาดนินจาแป๊บเดียว ใกล้ๆ แล้วเราล่ะไหวเปล่าไหวสู้ไหม
ไหวค่ะ
สู้ จัดไป เอาใจซอยทีมงานครับครับพี่น้องเอาใจซอย อยู่ข้างกันนี่แหละครับพี่น้องช่องพยุทธ์ก็ได้จะตั้งอยู่ข้างกันนี่แหละ ทีมงานกำลังเกล่งมือครับพี่น้อง แต่ว่า แต่ว่าเป็นยังบุญอย่างหนึ่งได้พี่น้องฟ้าแจ้งจ้างปังไหม คุณไหม ฟ้าแจ้งฟ้าสดใสเลย วันนี้เล่นที่ตลาดลองมาเชือครับพี่น้องบางนาตราดครับ
ป้าแกล้งค่ะพี่น้อง
ถือถือว่าเป็นข้อดีข้อหนึ่ง เห็นว่าพี่น้องจากจากยางเอาว่ายางได้เป็นแลนได้เป็นพี่น้อง เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยเอาเลยถอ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 ยเพิ่น
สวัสดีครับ โอ้สองเครื่องเลย
อันนี้อะไรอันนี้ครับ
คืนนี้มาเจอกันที่
ตลาดลองมาเสือครับผมถนนบางนาตลาดลองมาเสือ
อ่าลองที่เออ
อืม
ขายขายบัตรเนี่ยขายบัตร
บรรลุรายละเอียด ราคาแม่บรรลุแม่เรทเจ้าได้ป่ะท่านเอาลองบอกดู
ได้นิดเดียว
นั่นเห็นบ่
แต่ว่า
ก็รู้แต่ว่าวันที่สามสิบถึงวันที่เก้ารู้แค่นี้แหละ
แมน บัตรบัตรราคาเข้าเป็นมือก็ได้
อืม
มือละเก้าสิบเก้าบาท
ครับอืม
คลิปนี้ไว้สวัสดีครับเด้อเจอกันคลิปหน้ากล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับพี่พี่น้องมาเบิ่งการทำงานของทีมงาน คอนวอยทีมงาน เวทีของเฮาครับเร่งมือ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  เอาสู้ๆครับให้กำลังใจกันครับพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวมียังอัปเดตผมสิรายงานให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามเด้อพี่น้องมามวนมาซื่นน้องกัน พี่น้องทั้งสมุทรปราการทางบางพลีทางบางนาเด้อพี่น้องเด้อมามวนน้ำกันครับสวัสดีครับตลาดลองมาเจอครับ